สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้ว ว่านไปซ่อมเขา มื้อนี้สิมาหยอดข้าวไร่ ซื้อข้าวไร่เขามาเป็นซองพี่น้องซองละห้าสิบบาท ซองหนึ่งเขาว่ามีประมาณ จัก หกร้อยเมล็ดบอกเขาว่า หมองนี้มันต่ำเนาะมันปลูกมันบ่ได้หัวมันจะเน่าก็เลยเอาออกก่อนเลยสิใส่ข้าวไร่ สิลองเบิ่งพี่น้องค่ะแต่เฮ็ดมื้อนี้แหละ อืม ยายเสิร์ช เราหยอด อันหยอดลงก็เอาอันตีนเฮาอันฝากไอ้หยังก็เขาเอิ้นกบเนาะเอาตีนกบเอาตีนกบไว้จ้ะ บ่มีเครื่องหยอดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังจ้ะ เฮ็ดงานสองคน หมุนหัวหมุนนะคะแบ่งไปนั่นแน่ไปนี่แน่หมุนเวียนนี่แหละค่ะทั้งกู้มันแก้วทั้งกู้มันสำปะหลังทั้งดำนา ทั้งซ่อมข้าว น้ำท่วม อีลุกอีหลุนอยู่นี่แหละทุกอย่าง <laughs> วนวนเวียนอยู่นี่แหละจ้ะ ลางมือหอดบ่มีเวลา สิมาลงคลิปทักทายพี่น้องหรอกจ้ะซื้อมาสิบซองจ้ะเป็นเงินห้าร้อยบาทกับค่าส่งเนาะ พันข้าวเหนียวเอ่ออีหยังเขาว่าข้าวเหนียวภูพานจ้ะ เสร็จแล้วก็ซื้อพันข้าวอันนั้นมานำ พันข้าวดอกพะยอมข้าวเจ้า ข้าวขาวข้าวเจ้าดอกพะยอมจ้ะทางนี้คือหยอดแล้วหันมาหยอดนี่เอาเชือกเอ็นเชือกฟาง ขึงเป็นแถว ความห่างระหว่างต้น บ่จำกัดค่ะกะเอา ความห่างระหว่างต้นนี่กะเอา สวัสดีค่ะพ่อใหญ่เสิร์ช
อืมสวัสดีครับ
<laughs>
พี่น้อง
มา
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ลองเฮ็ด <laughs> บ่มีเวลา เฮ็ดงาน
ไม่มีเวลาทำ
หัวหมุนเลยไม่มีเวลาอัดคลิปเลย กะความห่างระหว่างต้นระหว่าง เมล็ด กะเอาเนี่ยประมาณนั้น ก็อาศัยเป็นแถวจักหน่อยเพื่อว่าได้มีเวลามาเอาหญ้าเอาหยังออกเนาะ
โอเคเดี๋ยวมันมันแรง
คือใส่หน่อยแต่พี่ จักเขาใส่ประมาณจากเมล็ดดอกลางเทื่อข่อยใส่หาเป็นหกเจ็ดพุ่นล่ะล่นพลั่วลงไป
สามสองสามสี่ห้านับเมล็ดเลยบ่ได้เดี๋ยว
<laughs> พี่น้อง ข่อยเอาหอยไว้น้ำไอ
บ่ได้เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก็มองหยอดเดี๋ยวก็เบิ่งเม็ดเขาสิโล้นลงหมองใด
หอยไว้น้ำแอว นี่จ้ะกะเอาจ้ะ
อีกสามสี่ยิบก็เบิดตัวนี้เขาเนี่ย
พอดีละแล้วหมองนี้มั้ง
เดี๋ยวมองนี้พอดีแหละคิดว่า
อืม พอดีวะ เนี่ยประมาณนี้ ก็ประมาณ เนี่ยตรงตรงนี้แหละ โอ้เดินไปฮอดทางคุณกับมีเลย
ไม่รู้ว่าห้องยางนะเทียกัน
ห้องโซนเฮ็ดจังสีเด้อพี่เป็นหลุมค่อยบ่กระเด็นไปใส่
พ่อให้พ่อหน้า
ก็เอาซ้ำนี่แหละห้าร้อยนี่ห้าร้อยบาท <laughs> ไว้ก็ ตอนแรกลองเอาอันไม้มาสักผู้หนึ่งหยอดผู้หนึ่งก็ซ่า เฮียเสิร์ชบอกว่าโอ้ซ่า เอาตีนถมเอาเลยพบแล้วว่าหยอดเอาตีนถมหยอดตีนถมคือผู้เฒ่าเก่า ไว้ อันนั้นคือมันเด้อพี่น้องมันเอาออกแล้วเดี๋ยว หยอดเขาอันเหนียวแล้วแล้วนี่ก็ว่าสิไป กู้มันออกก่อนนี่เพราะท่านได้หยอดข้าวเจ้าดอกสิไปกู้มันออกอีกเพราะว่ามันไปถอนเบิ่งแล้วไปลกเบิ่งนะ มันมียังมีอยู่อีกอยู่อยู่ตกนรกอยู่อันนั้นแน่อันนี้แน่อยู่นี่แหละบ่มีบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปปานใดจ้ะนานๆก็สิเฮ็ดทีแต่ว่าก็สิ เฮ็ดเรื่อยๆนี่แหละจ้ะบ่ไปไสดอก แห่งหาจังหวะหาโอกาส แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ บ่มีหลักการอิหยังดอกเฮ็ดไปซั่นล่ะจ้ะ ต้นบักทันก็บ่ได้ไปบำรุงปานใดเมื่อวานนี่ก็ไปพรวนดินเสียหญ้า เดี๋ยวสิเปลี่ยน ขยับเชือกให้พ่อใหญ่เสิร์ชก่อน เนี่ยค่ะ เราก็เอา ความห่างแล้วก็ปักลง นี่นี่ห้อยเก่า ห้อยหูเก่า เราก็เอาความห่างมานี่ปักลง อึบ อีกอันหนึ่งขยับตามกัน โอ้ เดี๋ยว นี่จ้ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิไปซอยพ่อใหญ่เสิร์ชหยอดเขามันแล้ว ก็สิได้กู้มันออกจากหน่อย เอ้ยจ้ะจังไดก็ค่อยติดตามรับชมใหม่ลูกทุ่งสนธยาเรื่อยๆตลอดเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าเดี๋ยวยังพอกันคลิปใหม่เด้อจ้า เดี๋ยวสิถ่ายอัปเดต ยามมันขึ้นมามันปงมาได้เท่าใดเท่าใดนี่เขาหยอดสิลองเบิ่งเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ให้เสิร์ชบ๊ายบาย เอ้ <laughs> เออ สวัสดีสวัสดีพ่อใหญ่เสิร์ช บ๊ายบาย